รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
แก้ว อะไรเนี่ยนี่ถึงขั้นหัดร้องเพลง เพลงญี่ปุ่นเหรอ แล้วแต่งตัวหล่อไปไหนเนี่ย
มีเดทกับสาวญี่ปุ่น
เหรอ โอ้โห
เดี๋ยวไปเดทก่อนนะ
เฮ้ย เดี๋ยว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 นี่เอาดอกไม้ไปก็ด้วยเหรอ
อ้าว first date ก็ต้องมีทำให้ประทับใจหน่อย
โอ้โห
เอาดอกซากุระไปให้เลย
แต่นี่มันดอกซากุระปลอมนะนี่แล้วทำไมกลิ่นแบบกลิ่นหอมทั่วห้องอะแก้วทำไงอะ
จะไปยากอะไร
อะไรอะ
ก็เอาอันนี้ใส่เข้าไปไง
เอา
น้ำหอมปรับอากาศใส่เข้าไป กลิ่นซากุระบลอสซัมเลยนะ
เหรอเฮ้ยแก้วเขาชอบมากเลยอะหอมสดชื่นดี
อ่า
นี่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 ขอไปวางไว้ในห้องได้ป่ะ
อ้าว
มันหอมดีอะ
ก็ไปชอบก็ไปซื้อสินี่ได้นี่ทำยังไงเรา
อ้าวก็ถือไปให้ทางนี้แหละ
ชอบใช่ไหม
อ่า
แบ่งให้นิดนึงเอาเอานิ้วป้ายไปป้ายไปนี่
นิ้วนิ้วเขี่ยไปเลยเหรอนิ้วนิ้วเขี่ยไปเงี้ย
อ่าเคลียร์ไปอ่า
เขี่ยอย่างเงี้ยเหรอ
โอเคนั่น
แก้ว
ที่เหลือเดี๋ยวจะได้เอาไปเขาจะได้กินฮะ
เดี๋ยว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  นิ้วไปอย่างนี้แล้วเขาจะแพ็คปลาสลิดยังไงอะ
ก็ใช้นิ้วอื่นสิยังเหลือนิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยนิ้วโป้งไอ้นี่ก็นี่เวลาแพ็คปลาสลิดนี่ นี่ก็จับปลาสลิดวางนี่ก็เอานิ้วนี้
อ่า อะไรอะไรอะไรแก้ว อะไรอ่ะ
มีเดท
อ๋อนัดสาวไว้ว่างั้นเถอะ
นัดสาวไว้กี่โมงกี่โมงแล้ว
เที่ยงกว่าแล้ว
โอ้ นัดไว้นู่นเย็นน่ะเย็นนัดไว้เย็น
เอ้า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอานี่ไว้นี่ก่อนนี่ไว้ก่อนนี่ไว้ก่อน เดี๋ยวตอนเย็นจะได้ออกไป เออเออ เออ
ยาย โอ้ยยายผมชอบยายจริงเลย
สวัสดี
สวัสดีหลานๆก็เดินมาเรื่อยๆ
ไหวไหมครับ นี่
อะไร
ทำไมถึงต้องทาลิปมาขนาดนี้
เออ
เออเลย ตาฝ้าฟางมองไม่เห็น
อ๋อ อ๋อเวลาทาแล้วก็ลองทานี้เหรอ
มันไม่ได้ตาฝ้าฟางหรอกติดขนตาตะหัก
อาติด
เออ
ขนตามันงอกขึ้นไปอย่างงู้นเนี่ยมันก็
ขนตา
เออ
แม่เครื่อง
นั่นเนี่ยจะสั่นทำไมจะสั่นทำไมเนี่ย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไร
เครื่องมันรวนเกียร์แมนนวลนะ แม่ถ้าได้เกียร์ออโต้สบายเข้าแก๊ก
มันไม่เท้า
แก๊กเลย
ไม่เท้ามันไม่เกี่ยวกับหัวเกียร์
เดี๋ยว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 แต่งแก่มาทำไมวันคนชราเหรอ
ว่าไง ไม่อยากจะเปิดสถาบันบันเทิงเริงรม
สถาบันสถาบันบันเทิง
เริงรมเริงรม
เออเริงรม เหรอ
เปิดคาเฟ่
เปิดคาเฟ่เหรอ
ย้อนยุคมากเลยเปิดคาเฟ่เดี๋ยวนี้เขาเปิดผับเปิดอะไรกันแล้วไง
จะเปิดคาเฟ่เหรอ เออเดี๋ยวนี้เขาไม่มีนะคาเฟ่น้อยมากเลยนะ
นั่นแหละถึงอยากจะเปิดไงล่ะเลยเปิดคาเฟ่ให้คนมาเที่ยวกัน
ให้ก็มาเที่ยวชื่ออะไรชื่ออะไรคาเฟ่
เออ
มนุษย์ป้าคาเฟ่ นี่
ชวนใครจะไปวะมนุษย์ป้า
ต้องต้องเช็คบัตรเข้าด้วยนะ
เออ
ทำไม
ทำไมอ่ะ
ต่ำกว่าสิบแปดห้ามเข้า
บัตร เจ็ดสิบแปด
ฮะต่ำกว่าเจ็ดสิบแปดห้ามเข้า
ห้ามเข้าก็มนุษย์ป้าคาเฟ่มันจะเอาวัยรุ่นทำไมเอาไว้นี่เนี่ย
ไอ้บ้าครับ อ๋อ
เจ็ดสิบแปดเป็นต้นไป จนถึงเก้าสิบ
เดี๋ยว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 
บันเทิงเริงรมกันเลยนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเจ็ดสิบแปดมันจะไหวเหรอ
อะไร โอ้โหอยากจะบอกอะไรไปเป็นสถานบันเทิงสำหรับคนวัยเกษียณ
เออ
ยังเกรียนอยู่
เออ
จะเปิดเนี่ยกิจการนี่เปิดครบวงจรเลยนะ
มีบริการอะไรบ้างอ่ะ
ไม่รู้เขาเขียนว่าครบวงจรนะ
เอาเจ้าของร้านไม่เหรอ
เปิดครบวงจร ก็เข้าของร้านเป็นเจ้าของ
เอาไม่รู้ได้ไงในร้านมีอะไรอ่ะ
เออถ้าเจ้าของไม่รู้แล้วใครจะรู้
ผู้ มีผู้จัดการ
อ๋อ
อ๋อ
มีผู้จัดการคอยดูแล
เอาเขาเขาจัดการให้
อยากเจอผู้จัดการไหม
ไม่อยาก
ไม่อยาก เรื่องนี้จะจบณบัดนี้เลย จะไม่มีการแสดงอีกต่อไปแล้วเพราะผู้จัดการรออยู่ถ้ามันไม่อยากดูก็จบกัน
ไออยากดูจังเลย
อ่าพบเลยผู้จัดการ สงสัยทั้งเจ้าของร้านทั้งผู้จัดการเลยใช่ไหม
อะไรอ่ะ อาทำอะไรเนี่ย
เป็นผู้จัดการร้าน
แล้วไม่ต้องล้ำขนาดนี้ซิกแพคมาเลยอ่ะ
แต่งตัวงี้พอคนแก่ป้าป้าเห็นเนี่ยเขาจะแบบว่าโอ้โหกระชุ่มกระชวย
เหรอ
บ้าเจ็ดสิบแปดเห็นอย่างนี้ไม่ชอบเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผู้จัดการแต่งงี้เลยเหรอ
แต่งงี้
อยู่หน้าร้าน
อ่ะ
อะไร
แล้วที่ร้านมีบริการอะไรบ้างอ่ะเมื่อกี้ผมถามไม่นี่ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
เอออะไรบ้าง
บริการแบบ ทรี ดี
นี่งงกันใหญ่เลยงงกันใหญ่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดคาเฟ่หรือเปิดโรงหนังเอาให้แน่
ใส่แว่นเงี้ยเหรอก่อนเข้าต้องใส่แว่น
เปิดคาเฟ่
อ่า
ก็นั่นน่ะสิ
ก็แน่น่ะดิแล้วมันจะทีดีได้ไงเหรอ
มันทีดียังไงทีดียังไง
ทรี ดี นี่
คือ
ดิ้งแดนเดท
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
ไอ้ดิ้ง
ไอ้ไอ้ drink dance นี่เข้าใจไอ้เดทนี่ยังไง
เอา
มันมี
คือ
มันมีสโลแกน
สโลแกน
คือ
ว่า
ดิ้งกระจุยแดนกระจายถ้าตายไม่เก็บเงิน
โอ้
อะไร
โหมันจะแดนกระจายเลยขนาดนั้น
แดนกระจาย
ตายแล้วใครจะไปเก็บตังค์กับใครเล่าเดี๋ยวก่อนอ่ะ
อย่าละ อย่าละเอียดมาก
อะไร
เฮ้ยมันต้องมี signature
ต้องมีใช่ต้องมี
อ่า
ที่แบบของร้าน
มี
signature ของร้านเลยเนี่ยมีไหม
signature ของร้านนี่เลย
อืม
น้ำขิง
น้ำขิงนี่ร้านทั่วไปเขาก็มีนะ
โว้ย นั่นน่ะดิ
น้ำขิงของอามเป็นแบบว่าน้ำขิงสด
ร้านไหนก็ขายสดทั้งนั้นน้ำขิงมีมีไม่สดเหรอเขาก็สดทั้งนั้น
เขาก็ขายสดทั้งนั้นน่ะ เออ
ก็มี
แหละไหนอามาดูดิ
ก็ไม่
มันจะดูดิว่าสดยังไงวะ
ก็ไม่รู้มันสดยังไงเหมือนกัน
เออ
สดแบบดูดจากแง่งเลยกิ๊ก
เดี๋ยว ขิงไม่สดสำหรับสดเลย
โอ้ย ดูจังงั่งไงป้าลองป้าดูดีๆป้า โอ้โหได้โอ้โห โอ้
โอ้เข้มข้น
เข้มเหรอเข้มแบบ
ขิงขิงล้วนๆเข้มข้น
เข้มข้นไปอ่ะ
อะไร
อ่ะเข้มไป
เข้มไป
มีมีโซดาไหมขอโซดาหน่อย
ได้ได้ได้
มีไหม
ขิงมีใส่
โซดาให้ด้วย
เอาแล้วผสมในในแก้วอ่ะ
โซดาเหรอ
ผสมในในปาก
อ๋อมันกินไปแล้วนี่
เออ
กินไปแล้วมันคืนไปแล้วอ่ะ
เอาก็ก็ไปผสมในกระเพาะ
ผสมในกระเพาะ
แต่ว่ากลัวมันจะไม่เข้ากัน
เข้ายัง ครับ
เช็คก่อน
เช็คยังไงอ่ะ
เช็คไง
เช็คงี้
เฮ้ยเช็ค เป็นไง
โซดาเข้มไป
โซดาเข้ม
ทำไมซ่าไปเหรอ
เจือเจือน้ำหน่อยเจือน้ำ
น้ำน้ำ
เจือน้ำ
เอาผสมน้ำด้วยเหรอ้
นำน้ำ
เจือน้ำ
อ่ะ
เออ เป็นไง
ขิงจืด
เติมเติมขิงเติมขิงเติมขิง
โอ้โหเข้มเข้มน้ำหน่อย
เป็นไง น้ำ ยังไม่ซ่าเอานี่ไป ปืนเป็นไง
มึน
มึนขิงเหรอ
มึนเขย่า อันนี้ signature เหรอ
ใช้ได้กันยัง ใช้ได้ยัง
โอ
signature
ใช้ได้ยังเฮ้ยอ่ะ
้
ร้านนี้มันต้องมีเด็กเสิร์ฟเด็กอะไรเลยดิมีเด็กไหม
เด็กเสิร์ฟของอาก็มี
ทำไมทำไม
เต้นมันมาก
เด็กมันเสิร์ฟเต้นมาด้วยเหรอ
เต้นด้วยเก่งมาก
มา dance
มา
มาแดน
อ๋อเมื่อกี้
แดน
drink มาแล้ว drink dance อ่า
ดิ้งแดนแดนกระจาย
แดนกระจาย
อร่อยนี่เดท drink dance เดท
อันนี้ไม่ใช่อันนี้เจ้าของร้านเจ้าของร้าน
อ๋อของร้านเหรอ
เรียกเด็กมันเลยดีกว่า
อ่า
โอเค
น้องน้อง
เว้ยเว้ยเว้ย
น้อง
จับฉันคงฉันคงต้องจับสักทีนะจับถ้าเธอจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะจับยกมือขึ้นมาให้จับด้วยดีซะจับหัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะขังเธอเอาไว้อะ
บ้านมึงทำไมคนเยอะ ทำไมบ้านบ้านเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ ไอ้น้องเต้นเก่งมากเลยใช้ได้เลยใช้ได้เลย
ครับ ขอบคุณครับ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อกั้งครับ
ชื่อ นี่ดูดิพอพูดชื่อก็มีเสียงโหยหวนเต็มไปหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 ชื่ออะไร
ชื่อติ๊ก
น้องชื่ออะไร
กั้งครับ
ไอ้ไอ้น้องนี่เมื่อกี้เต้นใช้ได้นะ
เฮ้ยช่วงร่างนี่ธรรมดาเดียวเห็นคนแก่เห็นนี่ชอบเลยนะเต้นอย่าง
หน่วยก้านดี
อ่า
งี้
หาจากไหนเนี่ย
เฮ้ยเต้นทุกแนวไหมเต้นทุกแนวไหม
ได้ทุกแนวได้หมด
จริงหรือเปล่า
อ่าพี่เบิร์ดได้ป่ะพี่พี่เบิร์ด
ได้
เรามาซิง
เรามาซิ่ง
ดนตรีมา
เดี๋ยว ไม่ได้ถามว่าอาเต้นได้ไหมให้เขาเต้นนี่
ก็ถามอาไม่ใช่เหรอ
ถามว่าน้องเขาเต้นได้ไหม
ถาม
ก็มองอาก็ถามอา
แหมไอ้นี่เขย่าช่วงร่างเกือบเสีย
อาครับ
ครับ
น้องกั้งนี่เขาเต้นได้ไหมเรามาซิงเนี่ย
ได้ทุกแนว
เมื่อกี้ผมเห็นเขา
จริง
เหรอจริงป่ะ
เต้นออกเกาหลีอันนี้เรามาซิงเนี่ยออกทางอินเดีย
เออ
ได้
เขาจะได้ไหม
ได้
อ่ะดนตรีมาจับ ถ้าน้องมาอยู่กับพี่นะเดี๋ยวพี่จะจับส่งประกวดเดอะสตาร์โอเคป่ะ รับรองเดี๋ยวพี่รู้จักกับบอยถกลเกียรติรู้น้องรู้จักกับบอยถกลเกียรติเดี๋ยวพี่เขาไปตบไหล่เฮ้ยบอย
รู้จักป่ะ
มีเด็กคนนี้จะฝาก ไม่ได้เหยียบหน้าพี่เลย เดอะสตาร์สิบนี่น้องต้องได้แชมป์
โอ้
เชื่อพี่ เดอะสตาร์เดอะสตาร์สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามน้องไปสี่ปีซ้อน แดนบ้านๆได้ไหมบ้านๆหน่อย
ได้
รักเมืองไทยได้ป่ะ
สบาย
ดนตรีดนตรีป่ะ
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยนะก็ดูสวยดี
ถามว่าเขาได้ไหม ไม่ได้ถามว่าอาได้ไหม
ไอ้นี่
น้องได้ไหม
ได้ครับ
บ้านๆหน่อยนะ
ได้ได้
ดนตรีมา
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยนะก็ดูสวยดีชอบไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินมาเจอแต่ของดีๆไทยแลนด์ land of smile ฝรั่งชอบใจ very happy ชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิ
ผิวอ่ะผิวอ่ะ เฮ้ยเขาผิวมากได้เนี่ยไอ้ไอ้ไอ้สอยมะขามเนี่ย ไอ้สอยมะขามเนี่ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเลยสอยมะขามไอ้
นะ
ปล่อยมะขาม
สอนสอนหน่อยวะสอน
เหมือนไหม
เฮ้ย
อะไร
ใคร ไปเอายาฆ่าแมลงมาฉีด จักรจั่นเยอะมากเลย เฮ้ยถนัดเต้นมากเลย
เก่ง
เต้นมากเลยเราเนี่ยนะแนวที่ชอบเต้นคืออะไรแนวที่ชอบเต้นที่เราชอบ
เต้นแบบหุ่นยนต์ครับ isolation ครับ
เขาเรียกอะไร
I isolation
เหรอ
ครับผม
ต้องเรียนไหมต้องเรียนไหม
ก็ก็เคยเรียนครับตอนเด็ก
เหมือนพวกแบบเบรกแดนไหมเหมือนเหมือน
ๆอ่าไม่ครับเป็นเป็นหุ่นยนต์คืออ่าจะแยกส่วน
โชว์หน่อยดิโชว์หน่อยดิ
isolation เอาดนตรีอะไรดนตรีอะไร
อ่าเพลงไหนก็ได้ครับ
เพลงไหนก็ได้ครับ
เฮ้ยเก่งมากเลยอ่ะ
อยู่กันครบอยู่กันครบ
เฮ้ยเบ้
อะไร
ป้าสวัสดีครับ
ไม่ใช่ป้าติ๊กติ๊ก
ติ๊กเหรอ
เออ
ชุดสวยชุดสวย
นี่เพิ่งไปครั้งแรกไอ้ที่บี้เขาจำไม่ได้เนี่ยนี่เขาจำไม่ได้
เลยแต่งตัวสวยมากเลยโอ้โหจริง
น้องกั้งเด็กใหม่
กั้งกั้งกั้งเดอะสตาร์ไงกั้งเดอะสตาร์
นี่ชื่อกั้งเดอะสตาร์สิบเดี๋ยวจะไปประกวดรู้จักกับบอยถกลเกียรติ
เขาเป็นแชมป์แล้วแชมป์เดอะสตาร์คนเนี้ย
บ้ารุ่นไหนไฟเวทหรือว่าอะไร
ไม่ใช่ เดอะสตาร์สิบครับ
เดี๋ยวเป็นแชมป์เดอะสตาร์สิบแล้วเหรอเฮ้ยทำไมไม่บอกพี่ปล่อยให้พี่อกหักขนาด ไม่ทำร้ายจิตใจมึงออกมาจากบ้าน
เขาไม่ได้ทำ
เอาไปเพื่อนเขาบอกว่ากั้งหายไปไหนไม่รู้พี่
เพื่อนคนไหนกันใคร
เต้เต้เดอะสตาร์
แล้วอยู่ไหนเต้อยู่ไหนอะ
อ๋ออยู่รอยหน้าบ้าน
อ้าวอีกแล้ว
ทำไมไม่พาคนเข้ามาติ๊กไปพามาแล้ว
เชิญครับเชิญเต้เดอะสตาร์ เป็นไงคนนี้เป็นไงสวัสดีครับสวัสดีครับ
คนนี้ใช่ไหม คนนี้ใช่ไหม
ครับผม
คุณดูสินี่ของเขาเนี่ยเอาเป็นแชมป์ใช่ไหมแล้วเราอะ
ลองครับ
รองแชมป์ดูเขาเนี่ยพูดชื่อกั้งปุ๊บกรี๊ด
อ่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยว
ไอเราอะมีที่ไหนไม่มีแฟนคลับ
ต้องลองต้องลอง
เนี่ย แฟนคลับกั้งเขาช่วย
แฟนคลับเต้มามีไหมมาไหม
มาครับ
ไหนไหนไม่มีเสียงเลย
ไม่มี
ขอเสียงชาวล็อกหน่อยได้ไหมครับ
เห็นบอกว่าเต้นี่เขามีความสามารถเยอะเหมือนกันก๊อปปี้โชว์ก๊อปปี้โชว์
เฮ้ยจริงป่ะ
นี่อีทวงไฟเขาทำได้อีทวงไฟชาวนากับงูเห่า
โดนตี
อาฮะอยากชมลีลาอีทวงฟลายในร่างเต้เดอะสตาร์กันแล้วละสิท่าแต่อยากจะบอกว่าของดีมีไว้โชว์ช่วงหน้านะคะเพราะฉะนั้นอย่าพลาดจ้า
สนับสนุนโดยยาธาตุสี่ตรากิเลนอ่านคำเตือนบนฉลากก่อนใช้ยา Art Nature Power อีกหนึ่งคุณภาพจาก Art ใหม่กระทะ Gladiator Pro จาก Seagull ก๊าซหุงต้มปตท ผลิตภัณฑ์ซักผ้าชนิดน้ำสุดเข้มข้นเปาวินวอช Liquid Black and Dark เอ ไอ เอส สาม จี สองพันหนึ่งร้อย คลื่นเดียวแรงชัวร์ทั่วไทย
กลมกิ๊กร่วมกับสหพัฒน์ให้น้อง
สวัสดีค่ะน้องๆจากโรงเรียนสุลักษณะนะคะ มีดีกรีแชมป์แชร์บอลระดับจังหวัดอนาคตทีมชาติแน่นอนค่ะ เมนูอร่อยที่สหพัฒน์ให้น้องวันนี้คือซื่อสัตย์พลังไข่ลวกเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้นุ่มและนำไปผัดกับไข่ไก่และแครอทกินกับปลากระป๋องชุบไข่เกล็ดขนมปังนำไปทอดจนเหลืองกรอบแล้วจิ้มกับซอสพริกหรือซอสมะเขือเทศแค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ กลมกิ๊กและสหพัฒน์ให้น้องขอมอบผลิตภัณฑ์ของสหพัฒน์และอุปกรณ์กีฬาให้กับน้องๆโรงเรียนสุขลักษณะแชมป์แชร์บอลระดับจังหวัดทั้งหมดนี้เลยค่ะ
คุณผู้ชมสามารถรับผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์ฟรีเพียงโทรมาที่ call center หรือถ่ายรูปคู่กับผลิตภัณฑ์ในเครือของสหพัฒน์แล้วโพสต์มาที่หน้า Facebook สหพัฒน์โฮมเดลิเวอรี่ตั้งแต่บัดนี้ถึงสิ้นปี สนับสนุนโดยโครงการสหพัฒน์ให้น้อง